อ้าวบัดนี้มาเบิ่งเรื่อง ครับการท่องเที่ยวบ้างครับ นักท่องเที่ยว ที่เป็นฝรั่งมังค่าเขามาเที่ยวในเมืองไทยนี่ครับอันดับหนึ่ง ของประเทศเลยคือชาติใดพี่น้องฮู้บ่นักท่องเที่ยว บางคนเดาบ่ถูกเด้ อืมบางคนบอกคนจีนน่ะ บ่แม่นครับบางคนบอกอเมริกาบ่แม่นครับ บางคนบอกรัสเซีย ถูกต้องครับ รัสเซียนี่อันดับหนึ่งเลย อืม ที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยว ครับในเมืองเฮา เขานับจำนวนคนที่เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวรัสเซียที่เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เกือบสองล้านคน อืม อันดับหนึ่งเลย ครับเดินทางเข้ามาหลายประเทศอื่นก็มีอยู่ครับแต่ว่ารัสเซียนี่หลายกว่าหมู่ บาดนี้เม็ดเงินที่เขานำเข้ามานำนี่บ่แม่นหน่อยเด้ครับ อืมบ่แม่นหน่อยเด้ แปดสิบสี่จุดหกหกหก ล้านบาท อืม ที่เขาเอาเงินเขามาแล้วเขาได้เงินเขาดิ ครับ บ่แม่นหน่อยเด้ครับ อืมประเทศไทยกับประเทศรัสเซียนี่ครับได้ลงนามความตกลงว่าด้วยการยกเว้น การตรวจลงตราหนังสือเดินทางธรรมดารวมกับ ร่วมกันบ่แม่นร่วมกับร่วมกันนะครับส่งผลให้ผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดา ครับธรรมดา ไทยและก็รัสเซียสามารถเดินทางระหว่างกัน พำนักอยู่ในประเทศได้บ่เกินสามสิบมื้อโดยบ่ต้อง ครับ ขอรับการตรวจลงตาก็คือบ่ต้องมีวีซ่าแม่นบ่ครับความหมายเดียวกันแม่นบ่เออคันผิดกระทรวงต่างประเทศโทรมาเนี่ยเด้อครับอืม บ่ต้องมีวีซ่าเว้าง่ายๆ อืม ไทยกับรัสเซียสามสิบมื้อมาเลยเฮาก็ไปเลยเขามีข้อตกลง ระหว่างกันอยู่แล้ว ครับต่อมาครับบาดนี้ ประกาศของกระทรวงมหาดไทยครับ เรื่องกำหนดรายชื่อประเทศที่ผู้ถือหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใส่แทนหนังสือเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเพื่อการท่องเที่ยวนะครับต้องเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยวหมายเหตุไว้เลยเข้ามาค้ามาขายในอีกเรื่องนึงนะครับหรือมาแย่งซื้ออีกเรื่องนึง ได้รับการยกเว้นการตรวจลงตราให้อยู่ในราชอาณาจักรได้บ่เกินเก้าสิบมื้อเป็นกรณีพิเศษ โดยมีผลใส่บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือมันจะเบิดสิทธิ์เบิดเขตลงใน เวลาอันใกล้นี่ครับสามสิบเมษายนอีกสี่ห้ามื้อนี่ จะเบิดเวลาล่ะครับเก้าสิบมื้อนี่เบิดเวลาล่ะ มันจำเป็นต้องต่อได้บัด อืมต่อต่อ ต่ออายุต่อเวลาหยังก็แล้วแต่ท่านสิเอิ้นครับเพื่อเป็นการต่อเนื่องของมาตรการนี้ นะมาครับ บางวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีการอนุมัติและเห็นชอบ การยกเว้น การขอวีซ่าบอกง่ายๆซะเพื่อการท่องเที่ยวให้ผู้ถือหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใส่แทนหนังสือเดินทาง สัญชาติรัสเซียเป็นกรณีพิเศษ เป็นการชั่วคราว ตามที่กระทรวงต่างประเทศเสนอ ครับกระทรวงต่างประเทศเสนอขึ้นมาว่า ชาวรัสเซีย ครับเขามาในบ้านเฮาบ่ต้องมี วีซ่าเฮาคือกันเฮาไปรัสเซียผู้ใดอยากไปเที่ยวเด้อ มันฮ้อนหลายอยู่เมืองไทยไปเที่ยวรัสเซียเย็นๆมันเย็นส่ำใด ช่วงนี้ เขาหน้าฮ้อนคือเฮาบ่ ไปได้เลยบ่ต้องมีวีซ่า ครับ โดยมีสาระสำคัญดังนี้ครับที่กระทรวงต่างประเทศเป็นเสนอ อนุมัติหลักการในการกำหนดให้ ครับ สหพันธ์รัสเซียหรือประเทศรัสเซียนี่แหละอยู่ในรายชื่อ ประเทศในประกาศ กระทรวงมหาดไทย เรื่องกำหนดรายชื่อประเทศที่ผู้ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางที่เข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเพื่อการท่องเที่ยวได้รับการยกเว้น การขอวีซ่าบ่เกินหกสิบมื้อเป็นกรณีพิเศษ โดยมีเงื่อนไขมีผลบังคับ ใช้ชั่วคราวครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมครับคือสามสิบเบิดเขตเพื่อเขาต่อเลยหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึง ครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกเจ็ด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมิติเศรษฐกิจ การ ต่างประเทศกับรัสเซีย โดยเฉพาะความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี ครับขยายให้บอกง่ายๆซะ ครับจากพฤษภาถึงกรกฎาคมพฤษภา มิถุนากรกฎาคมครับสามเดือนบ่ต้องมีวีซ่า สะดวกสบายใครอยากไปเที่ยวไปใครอยากมาเที่ยวเมืองไทยมายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเงินในกระเป๋าท่าน มาหลายๆเลย มาเที่ยวเลยครับของกินของอยาก ของใส่ของสอย สินค้าหลายอย่างฝรั่งมังค่ากลับไปประเทศเขาซื้อติดใหม่ติดมือไปนำแม้กระทั่งผลไม้ด้วยครับแต่บางประเทศเขาก็บ่ให้เขา ครับ แล้วก็กระทรวงต่างประเทศเพิ่นให้ความเห็นชอบร่างประกาศ กระทรวง มหาดไทยเรื่องกำหนดรายชื่อประเทศผู้ถือหนังสือเดินทาง หรือเอกสารที่ใส่แทนหนังสือเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อการท่องเที่ยว ได้รับการยกเว้นตรวจ ลงตาให้อยู่ในราชอาณาจักร บ่เกินหกสิบมื้อเป็นกรณีพิเศษ ครับก็มอบหมาย ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่ากระทรวงมหาดไทย ครับแล้วก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไปดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ประกาศหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไป ครับแล้วก็มอบหมายให้ หน่วยงานความมั่นคงเกี่ยวกับการกำกับติดตามประเมินผลกระทบจากการ ออกประกาศของกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้ หากมีผลกระทบต่อความมั่นคงและก็ผลประโยชน์ของประเทศ หน่วยงานหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องอาจจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณายกเลิกต่อไป ครับ การยกเว้นวีซ่าเท่านี้ก็จะเป็นการดึงดูดให้ชาวรัสเซีย เขาเข้ามาเที่ยวเขามาพำนักในราชอาณาจักรไทย ช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาคมเป็นการกระตุ้นเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อืมเฮ็ดให้เศรษฐกิจของไทย ดีขึ้นเพิ่นบางสันนะครับเอาขอต้อนรับนักท่องเที่ยว ชาวรัสเซียฟรีวีซ่า ครับมีหนังสือเดินทางมาเลย ครับ มันก็จะเฮ็ดให้ครับการสัญจรไปมา ครับเฮากับรัสเซีย สะดวกสบายขึ้น ผมคิดว่า ทั่วโลกน่าจะยกเลิกกันเนาะ อืมไม่ต้องมีวีซ่าหรอก ยกเลิกไปเลย ครับกำหนดแต่ระยะเวลาก็พอสามเดือน หรือหกเดือนก็ว่ามาซ้ำนี่แหละครับแต่เขาเขามาเที่ยวเขาบ่อยู่ไผมาเที่ยวเกินสามเดือนหรอกครับเงินเบิดล่ะ ก็จะเที่ยววังนี่แหละครับเจ็ดมื้อสิบห้ามื้อนี่แหละวังกำลังมีความสุขมีเงินในกระเป๋านี่แหละหลังจากนั้นแล้วเงินเบิดตัว มาอยู่เกินสามเดือนจักไล่หรอกครับ อืม นอกจากเขามาแล้วเอาเงินเขามาแล้วมาครับ เวลาเขาเมื่อแล้วสิเขาก็ไปเว้าต่อเลย ถ้าเฮา ครับเป็นสยามเมืองยิ้ม หรือบ่เอาเปรียบเขาจนเกินไปบ่ว่าสิเป็นโรงแรม ครับรถโดยสารแนวกินแนวอยากบางทีเห็นเป็นฝรั่งมั่งค่าค้างแรมคืนอีก ค่าบริการต่างๆก็ชาร์จเขาอีก อาหารการกินก็แพงกว่าคนไทยกินอีก คนไทยกินสามบาทฝรั่งกินแปดสิบจังซี่ ครับเป็นแนวนั้นอีหลีเด้อครับเขาก็ขยาดเขาก็ย่านเขาก็กลับไปเว้าเด้ว่าเอ้ยอีหยังบ่ เอากับคนไทยนำกันซ้ำนี่พอเฮามาเห็นหัวแดงๆเพื่อบวกอีก เป็นแบบนั้นอีหลีครับ แม้กระทั่งค่าเข้าชม อืม อุทยานต่างๆเนี่ยสินะครับสำหรับคนไทยสมมติร้อยหนึ่งฝรั่งมาสามร้อยรถ เจ้าของประเทศถือแน่ ครับคนต่างประเทศก็คิดเพิ่มขึ้น แต่เขาก็สู้ไหวครับถ้ามันบ่เกินไปเพราะว่าเขาไปเมืองนอกเขาก็เจอแบบนี้คือกันบางทีเจอค่าเหยียบแผ่นดินก็ยังมี เหยียบแผ่นดินก็คิดเงินได้ อย่าเหยียบแห้งค่อยๆเหยียบเหยียบแห้งเขาคิดแห้งเขาคิดหลายบ่จักแล้ว แม่นบ่ล่ะครับ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้า เอาเปรียบเขาเกินไปมื้อหลังเขาก็บ่อยากมาเขาก็อยากไปล่องประเทศอื่น ไปเที่ยวประเทศอื่น ประเทศไทยนี่เป็นประเทศแห่งความสุขเด้อครับไผก็อยากมาเด้ อืม บางคนมาบ่อยากเมื่อเลยติดใจ เอาผัวเอาเมียอยู่นี่เลย เอาเมียคนไทยเอาผัวคนไทยเลย อืมคนไทยเฮ็ดอาหารเก่งเว้าเก่งเอาใจเก่งปฏิบัติเก่ง กับจริงใจบ่ตัวบ่ต้ม บางคนนะ อืมเขามาอยู่แบบสบายๆเลยครับเงินเขาใหญ่เด้ เงินเขาแพงกว่าเงินไทย แม่นบ่เขามีร้อยหนึ่งซ้ำคนไทยมีพันหนึ่งเด้ ครับ เขาก็เลยอยากมาใช้ชีวิตบั้นปลาย นั่นเลยเขาก็จะเห็นครับฝรั่งที่มีอายุแน่ ครับมามีภรรยาเป็นคนไทย ครับมามีครอบครัว เป็นคนไทย โดยเฉพาะคนอีสาน ครับมีสามีเป็นฝรั่งหลายเติบเลยครับเขาก็อยู่แบบมีความสุข อืมบ่มีปัญหาหยังครับอยู่ได้ ข้าวเหนียวก็กินเป็นเพราะเผลอ เมียคนไทยพาไปเฮ็ดนาซ้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพาไปเฮ็ดนาพาไปตึกแห พาไปใช้ชีวิตแบบคนอีสานเลยเขาก็สู้เขาก็เฮ็ดได้ฮ้อนแน่เขาก็ทนเด้ อืมอยู่แล้วเขามีความสุข เขาแทบจะบ่อยากเมื่อเลยบางคนกลับไปแล้วขึ้นฮอดเมืองไทยกลับมาอีกครับ กลับมาอีก บางคนก็บ่ได้เมื่อเลยอยู่นี่เลยฝังอยู่นี่เลยเผาอยู่นี่เลย นั่นบ่ครับเพราะชีวิตคนมันก็บ่แน่เด้ว่าท่านจะ อยู่ได้ยาวส่ำใด ดังนั้นแล้วเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับกับชาวรัสเซียที่เขาจะเข้ามาแบบบ่มีวีซ่าครับเริ่มพฤษภาฮอดกรกฎาคม ให้เขาติดใจให้เขามาเจอกับคนไทยที่มีแต่รอยยิ้ม ไทยกับรัสเซีย ครับ มีความสัมพันธ์กันตั้งแต่สมัยโบราณพุ่นเด้ ครับสมัยเก่าเนี่ย ครับ เป็นร้อยปี อืม ก็รักษาระดับความสัมพันธ์ไว้ให้ ดีๆ แม้ว่าเขาจะรบกับประเทศยูเครนเขาจะมีปัญหา ทางด้านดินแดนรบพุ่งกันอยู่กับเรื่องของเขาครับเขาเอาเงินเขาเขาก็บ่ได้รบกันแบบสงครามโลกดอกเขาก็รบกันแถวบ้านเขาก็รบกันครับ นั่นมาล่ะ เออ เขาก็รบกันอยู่กับแตกวุ่นๆรบเขามาในประเทศไทยเขามา รักษาตัว หนีภัยสงครามเขามาเฮากับบริการตอนนี้พากันกลับทยอยออกจากประเทศไทยไปแน่แล้วครับ กลับบ้านกลับเฮือนเขา แม่นเขาสิอยู่เมืองไทยสบายอยู่แบบมีความสุขเขาก็ขึ้นฮอดบ้านเขาเด้ เขาก็อยากกลับไปเบิ่งบ้านเบิ่งนาเบิ่งสวนเบิ่ง ทรัพย์สินของเขา พยายามทยอยกลับไปแล้วครับสงครามก็ เริ่มเบาบางลงเสียงปืนก็ห่างๆแล้วเอาเศร้ารบกันซะสู อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขนะครับจะจัดตั้งรัฐบาลแบบใดก็จัดตั้งไป เออจะจะแบ่งกัน ครอบครองดินแดน อืมหรือจะใส่ ชีวิตความเป็นอยู่ไหนก็ว่ากันไปครับว่ากันไปทะเลาะกันเองก็แบบนี้ครับมันเดือดร้อนประเทศอื่นเขานำเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้บ่ว่าสิเป็นฝ่ายใดเขามาแต่ว่าถ้าเป็นทหารบ่ได้เลยครับต้องปลดอาวุธก่อน ถ้าสิพกปืนเอาอากาศพ่ายเขามาบ่ได้เด้ต้องปลดอาวุธเอาอาวุธออกแล้วก็ หนีเขามามารักษาตัวบ่มาบ่มีเขาให้มีน้ำกินบ่มา บัดสิเมื่อเขายังแถมของให้เขาเมื่อกินอยู่บ้านเขาอีกเด้ครับคนไทยใจดีแฮง ว่าแต่รับบริจาคปุ๊บซอยเหลือคนที่เขาอพยพเขามาโอ้ยแนวกินแนวอยากบ่อึดเลย ครับ เบิ่งแย่ง เลี้ยงดูอย่างดีบัดสิเมื่อมีของติดไม้ติดมือ เมื่อไปฝากไปตอนพี่น้องเจ้าอยู่ประเทศเจ้าอีกเห็นบ่ครับแถมอีก อืม